เรื่องลับวิญญาณหลอน ลองดีที่กุดังเก็บศพ ในสมัยเด็กผมเป็นอารามบอยอยู่วัดแห่งหนึ่งแถวมีนบุรีนี่เองครับ เรื่องความแก่นแก้วซุกซนคงไม่ต้องพูดถึง ทุกวันนี้ผมเป็นปู่คนแล้ว วันนี้มีโอกาสก็เลยอยากจะมานำเรื่องขนหัวลุกมาเล่าสู่กันฟัง วัดนี้แปลกอยู่อย่างที่มีถึงสามชื่อ ไม่ใช่ชื่อวัดนะครับแต่พระท่านเรียกกันเองว่าวัดเหนือวัดกลางแล้วก็วัดใต้ คือแบ่งเป็นสามตอนค่อนข้างห่างกันก็เรียกกันตามสะดวก ฟังเผินๆเนี่ยคล้ายกับว่ามีสามวัดเป็นเลยว่างั้น ที่วัดแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวเปล่าเปลี่ยวเลยทีเดียวไม่มีบ้านผู้คนสักหลัง มีแต่ท้องนาเวิ้งว้างไกลลิบลับ แถมยังติดป่าช้าอีกต่างหาก มีเมรุเผาศพแบบโบราณที่เรียกกันว่าเมรุปูนอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ และที่อยู่ใกล้กันอีกก็คือจะมีตึกเก่าแก่ บานประตูเหล็กขึ้นสนิมมีต้นไทรใหญ่หลายต้นขึ้นล่มคลึ้ม แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมตึกหลังเนี้ยให้ดูเยือกเย็นน่าวังเวงใจ แม้จะเป็นตอนกลางวันแสกๆเนี่ยก็ตามครับ ยิ่งเวลามีสายลมพัดซ่ามันก็จะเกิดเสียงพิลึกพิลั่นยังบอกไม่ถูกเลยทีเดียว บางทีฟังเหมือนเสียงคนหัวเราะเกลียวกราว แต่บางทีเนี่ย มันก็ฟังคล้ายกับว่ามีใครกลุ่มหนึ่งกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น หรือไม่ก็ถอดถอนหายใจด้วยความเศร้าโศกเต็มประดา ไอ้ตึกที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือโกดังเก็บศพ แต่บางคนเขาก็เรียกกูดัง โลงทึมมั่งแต่ของจริงๆอ่ะก็คือสถานที่เก็บศพสารพัดชนิดนั่นแหละครับ มีทุกเพศทุกวัยในสมัยนั้นนะบอกได้คำเดียวนะครับว่าน่ากลัวมากๆวันดีคืนดีเนี่ยเจ้าอาวาสนะไม่อยู่ก็จะมีพระหนุ่มๆดอดเอากุญแจไปเปิดกูดังเก็บศพเปิดโลงศพดูกัน ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรน่าดูตรงไหน พวกเด็กวัด สามสี่ คนก็ตามหลังพระเข้าไปดูด้วย ผมเองยอมรับนะครับว่าตั้งหลักอยู่ห่างๆเพื่อนชวนเข้าไปดูก็ส่ายหน้าดิก อ้างว่าไม่สนุก แต่ความจริงก็กลัวผีนั่นแหละครับ ขนาดอยู่ห่างๆยังได้กลิ่นเหม็นหืนโชยมาตามลม เสียงฝาโลงนั้นลั่นเอียดอาร์ต ตอนช่วยกันเปิด กลิ่นเหม็นยิ่งรุนแรงมากขึ้น ขนาดอยู่ในที่โล่งๆเนี่ยยังต้องอุดจมูกเลยครับ ไม่รู้ว่าสภาพศพขึ้นอืดในโลงนั้นมันน่าทัศนาตรงไหน มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นตะวันใกล้ลับฟ้าแล้ว มันเป็นช่วงโพลเพ ผมเงยหน้าขึ้นมองต้นไทรเหนือกุดังโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งเฮือกครับตกใจแทบสิ้นสติร่างดำๆนับสิบนั้นเกาะอยู่ตามกิ่งไทรจ้องมองลงมาตาถลน สัมผัสได้ถึงความขัดเคืองที่ถูกรบกวนล่วงเกินในยามที่พวกเขานั้นกำลังนอนพักอย่างสงบสุขเป็นครั้งสุดท้าย เห็นแบบนั้นผมถึงกับวูบลมจะจับเอาให้ได้ ลิ้นแข็งคับปากจนพูดอะไรไม่ออกก่อนที่สายลมจากทุ่งนาจะพัดซ่ามาอย่างเยือกเย็น จนทำให้ตัวที่ชุ่มเหงื่อของผมเย็นวาบพอได้สติครั้งหนึ่งภาพน่ากลัวเหล่านั้นมันก็หายไปหมดแล้วครับ หลายคืนถัดมา ก็ได้ข่าวว่ามีการท้าทายกันว่าใครเนี่ยจะกล้าเข้าไปในกุดังเก็บศพคนเดียว มีนมกระป๋องตราเรือใบกับบุหรี่เกล็ดทองเป็นเดิมพัน แต่ของสองอย่างนั้นจะวางไว้ที่โลงศพ ใครกล้าขบีบนมกับบุหรี่มาได้ถือว่าชนะ แล้วก็จะได้รางวัลนั้นไป ผมจำได้ว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพี่หนุ่ยรับคำท้าทันที หลวงพี่รูปนี้นิสัยแปลกๆชอบเล่นเครื่องรางของขลังสวมประคำพวงใหญ่ ชอบวางตัวเหนือผู้อื่นทั้งหมดที่เพิ่งบวชพรรษาแรก พอกลับมาจากพายเรือบิณฑบาต ฉันเช้าเสร็จก็เก็บตัวเงียบในกุฏิท่องบ่มคาถาอาคมงึมงำแทบทั้งวัน พระรูปอื่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละครับ จึงหาวิธีลองของเหมือนจะท้าพิสูจน์แล้วก็แกล้งกันในทีว่า จะมีคาถาอาคมแก่กล้าจริงหรือเปล่า พอฟ้ามืดไปได้ไม่นานก็ได้เวลาเปิดกุดังแล้วก็เปิดโลง คืนนั้นเดือนมืดท้องฟ้ามีเมฆหนาทึบ ไม่เห็นดาวเลยแม้แต่ดวงเดียว เด็กวัดก็แห่ตามไปด้วยท่ามกลางบรรยากาศเยือกเย็นน่าวังเวงใจ สายลมพัดโชยวู่วิว เสียงแมลงกลางคืนนั้นระงมเซ็งแซ่ พอเราเดินผ่านมาก็เงียบกริบ ครั้นคล้อยหลังก็ดังขึ้นมาอีก หลวงพี่หนุ่ยถือเทียนเดินนำหน้าไป ไม่ช้าก็เปิดประตูเหล็กดังบาดหู แล้วหายเงียบเข้าไปในนั้น พระรูปอื่นๆกับเด็กวัดจับกลุ่มรอกันอยู่เงียบๆไม่มีใครหัวเราะต่อกระซิกกันเลย แต่แล้วจู่ๆเสียงเอะอะโวยวายก็ดังมาจากกูดังเก็บศพ เล่นเอาพวกเรานั้นสะดุ้งเฮือกไปตามๆกัน หลวงพี่หนุ่ยนั้นเพ่นอ้าวจีวรปลิวออกมาหน้าตานั้นแตกตื่นตกใจสุดขีดปรากฏให้เห็นในแสงไฟฉาย ในมือที่ไม่มีทั้งเทียนบุหรี่และก็นมกระป๋องวิ่งเตลิดเข้ากุฏิวัดเงียบกริบ พอออกพรรษาก็รีบหาฤกษ์สึกทันที แม้ว่าจะไม่ยอมปริปากบอกใครว่าพบเห็นอะไรในกุดังศพ แต่พวกเราน่ะก็พอเดาได้ว่านะครับหลวงพี่หนุ่ยน่ะคงเจอประสบการณ์หน้าขนหัวลุกขนาดไหน จนแล้วจนรอดไม่นานนักหลังจากนั้น หลวงพี่ชัย หนึ่งในผู้สังเกตการอยู่ภายนอกกับพวกเราในคืนนั้น ก็ตามสืบจนได้รู้ว่า หลวงพี่หนุ่ยเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็คือทิดหนุ่ย แกถูกผีหลอกเข้าเต็มๆ แกว่าครั้งแรกใจกล้าแต่พอก้าวเข้าไปในกุดังเก็บศพ ใจนั้นกลับแป้ว แต่ครั้นจะกลับออกมามือเปล่ามันก็กระไรอยู่ ทิดหนุ่ยบอกว่า แก ล้วงมือเข้าไปในโลงผีที่ถูกงับไว้ เอาเป็นพิธี พอฝาโลงนั้นเผยออกเท่านั้นแหละกลิ่นเน่าของศพก็พุ่งมาปะทะจมูกจนแกน่ะสำลัก แกว่ารีบทำรีบจบ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นพอทิดหนุ่ยในล้วงมือลงไปแล้ว ควานหากล่องนมกับซองบุหรี่จู่ๆมือของศพเจ้าของโลงก็คว้าหมับเข้าที่ข้อมือของแกบีบแน่นไม่ยอมปล่อยก่อนที่จะส่งเสียงหัวเราะอย่างโหยหวน ราวกับจะรู้ว่าแกมีของเลยอยากลองวิชาเพียงเท่านั้นหลวงพี่หนุ่ยหรือทิดหนุ่ยสะบัดมือสุดแรงก่อนที่จะแหกปากลั่นวิ่งจีวรปลิวอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ พวกพระหนุ่มกับเด็กวัดคนอื่นๆก็พากันหัวเราะขบขันกับประสบการณ์การถูกผีหลอกของทิดหนุ่ย แต่ผมน่ะไม่เอาด้วยนะครับเดินเลี่ยงออกมาจากวงสนทนา ผมน่ะกลัวผี ก็ต้องคิดนะครับว่าใจเขาใจเรา ไม่เอาด้วยดีกว่า และนั่น ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ